สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 22 พฤศจิกายน 2565 วันนี้ก็ตื่นขึ้นมาตามปกติครับ เสร็จแล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกาย 5 กิโลกับพ่อครับ เสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็แต่งตัวครับ ชุดวันนี้เป็นชุดกีฬาสีนั่นเองครับ ก็จะมีเรียนพละครับวิชาพละที่เรียนในช่วงนี้จะเป็นกีฬาครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงต้นอยู่นะครับ เป็นการจัดเตรียมท่าออกวิ่งแล้วก็การวอร์มร่างกายนั่นเองครับ ส่วนเริ่มต้นวิ่งนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเริ่มวันไหนนะครับ วันนี้ก็ค่อยรอดูอีกทีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนเพื่อที่จะเตรียมตัวเรียนในวันนี้ครับ วันนี้ก็น่าจะมีเรียนตามปกติตั้งแต่คาบแรกจนถึงคาบสุดท้ายเลยนะครับ ส่วนคาบเรียนเสริมก็เห็นครูบอกว่าเริ่มมีการจัดการเรียนการสอนแล้วนะครับ ก็อาจจะได้เลิกค่ำหน่อยนะครับ ส่วนการซ้อมวิ่งก็ยังซ้อมไปเป็นปกติครับ แล้วก็จะไปแข่งในวันเสาร์อาทิตย์นี้นั่นเองครับ มีสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าด้วยนะครับ ก็ซ้อมร่างกายอยู่นะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะเตรียมตัวแข่งครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นไงเดี๋ยวก็ค่อยมาเจอกันครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ